พาไปดูงานนี้ค่ะ ที่ประเทศจีนนะคะ จะพาไปชมบรรยากาศในงาน 2024 Very Thai Dianfeng Music Festival ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมสนับสนุนงานนี้ด้วยนะคะ เป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ผ่านการจัดการแสดงคอนเสิร์ตค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะนายนิธิศรีแพร รองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนางสาวณัฐสิริ นิ่มยี่สุน รักษาการกงสุลใหญ่ณนครเฉิงตู นายสุภชัย จุนเกียรติ ประธานบริษัทธุรกิจ TCP ประจำประเทศจีน เครื่องดื่มกระทิงแดง นางสาวปาริชาติบุญคล้าย ผู้อำนวยการฝ่ายบริการการตลาด และนางสาวรุ่งกาญจนวิโรจน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเฉิงตู ได้เข้าร่วมเป็นเกียรติค่ะ ในงาน 2024 Very Thai Dianfeng Music Festival ณ เฉิงตู International Intangible Heritage Expo Park นครเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ คุณผู้ชมคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-8 กันยายน 2567 นะคะ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย QQ Music แพลตฟอร์มแชทและฟังเพลงออนไลน์ของจีน ที่ครอบคลุมผู้ใช้ชาวจีนมากกว่า 800 ล้านคน บริษัทธุรกิจ TCP ประจำประเทศจีน เครื่องดื่มกระทิงแดงและพันธมิตร เพื่อสร้างการรับรู้ประเทศไทย ผ่านการจัดการแสดงคอนเสิร์ต และการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยค่ะ ไปสู่กลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวตลาดจีน และตลาดระยะใกล้ และเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ 50 ปีไทยจีนนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการเดินทางท่องเที่ยวในช่วง low season และช่วง Golden Week ในวันที่ 1-7 ตุลาคม 2567 อันจะก่อให้เกิดการสร้างรายได้หมุนเวียนทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ
งานนี้นะครับมีศิลปินชื่อดังของไทยไปร่วมด้วยนะฮะน้องเอลลี่นี่น่ารักไหมล่ะน้องมิลลี่ล่ะฮะน้องมิลลี่ภาพมาน้องมิลลี่ อ้าวไม่เป็นไรภาพยังไม่มา The Toys ก็ไปด้วยนะครับซึ่งทางททท.นะฮะในฐานะหน่วยงานที่สนับสนุนด้านสื่อสารครับก็ได้จัดนะครับให้มีการออกบูธเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับแล้วก็การสาธิตเสน่ห์ต่างๆได้แก่การทำมาลัยแป้งพวง ลูกประคบ กิจกรรมสอยดาวแล้วก็มีการหมุนวงล้อรวมถึงการตอบคำถามชิงรางวัลอีกด้วยนะครับสำหรับงาน 2024 Very Thai Dianfeng Music Festival นะครับก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆนะฮะคนที่ไปร่วมงานคุณผู้ชมโอ้โหเยอะนะ 20,000 คนต่อวันบวกๆนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับมีการชมนะครับการถ่ายทอดสดฮะอีกหลายล้านคนครับผ่านทางช่องทางแพลตฟอร์ม QQ Music นั่นเองครับผม